เท้าซ้ายแตะสีฟ้าครับ
มันนารูโตะอะตอนเนี้ย
เท้าซ้ายแต่ฟ้า
เอออ่ะพี่เอิร์ธครับ
มาลูกโลด
คำสั่งอะไรก็ได้ครับ
เอ่อ เท้าซ้ายแตะสี
มึงสั่งให้สั่งให้เบนชนะไป
สีแดงมันไม่ได้นะสีแซม
เนี่ยเหรอมึงสู้เนาะมึง
พี่เบนซ์
นะ
อืม
ใจมึงสู้อะกูชอบ
เท้าขวาแตะสีเขียว
กูสู้ดิ มาจะได้รางวัลอยู่แล้วเนี่ย
แต่อยู่
เท้าขวาแตะสีเขียวครับ
มึงหันหลังสินะ
สู้
อืม พี่เอิร์ธครับ มือซ้ายแตะสีเหลืองครับ
เค ดูดิ
เออมึงก้มไปดูก้มก้มไปเอออ่านดู
พี่เบนซ์มือขวาชี้ฟ้าครับ
ชี้อยู่
กลัวท่าดูในจอดิ
ชี้อยู่ชี้อยู่
พี่เอิร์ธ เท้าขวาชี้ฟ้า
โคตรแรง
ถึงเวลาแล้วเออ
เฮ้ยสู้อ่ะ
มึงสู้อีกแล้วเหรอ
พี่เบนซ์ครับคำสั่งอะไรก็ได้ครับ
ใครจะไม่สู้นะแซม
ใจมึงสู้มาก
สั่งให้เอา
แต่มึง
มือซ้ายออกครับ
เอ
มึงไม่ค่อยสังเกตอะไรเลยอ่ะ
อ
สังเกตอะไรอีกอะ
พี่เอิร์ธครับมือขวาแตะสีแดง
ดีแล้วดีแล้ว
กูแพ้เหรอ
มือ
มือขวา
เออ
มือขวาแต่แดง
มึงทำดีแล้วทำต่อไป
มือขวาแตะสีแดงครับ
ขวา
กูอยากจะรู้
ขวาแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
มือขวาแตะสีแดง
ขวา
ใครจะเป็น
ไม่ได้แล้วได้อีกเหรอ
เดี๋ยวก่อนมันหมุนจริงไหมเนี่ย
พี่เบนซ์มือขวาแตะเหลืองครับมือขวาแตะเหลือง
ได้
โอเค
พี่เอิร์ธ
มึงใจมึงสู้อ่ะ
พี่เอิร์ธคำสั่งอะไรก็ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนเอาเอาขวานลงไปสีเดี๋ยวก่อน สีอะไรได้เนี่ย
เอาขาลงดิเอาขาลง
เอาขาลงสีเดี๋ยวสีนี้แหละ
โอเค
พี่เบนซ์ครับเอามือซ้ายชี้ฟ้าครับ
อยากเห็นอยากเห็น สายสีฟ้าอะไรวะ
พี่เอิร์ธครับเท้าขวาชี้ฟ้าครับ
เอาอีกแล้ว
เอออันนี้แหละอันนี้แหละกูว่า
โกงปะวะ
มันถึงเวลาแล้ว
ไม่ได้โกง
เรากูกูไม่ได้
ไม่ได้วะโอ๊ยไม่ได้สักที
เฮ้ยสู้
ทำได้แล้ว
พี่เบนซ์
เราก็เอานะ
พี่เบนซ์มือซ้ายแตะสีเหลืองครับ
ซ้ายแต่เหลือง
มึงทำได้อีกแล้วเหรอมึงว่ากูเหนื่อยแล้ววะมึงควรเหนื่อยอะเพื่อน
โอเค
พี่เอิร์ธครับ เท้าขวาแตะสีเขียวครับ
แต่งเรื่องมันเนี่ยหมุนได้เนี่ย
หมุน
พี่เบนซ์เท้าขวาแตะสีฟ้า
หัวหมุนติ้วเลยคนในเนี้ยทั้งหมดอ่ะ
ขวาแต่ฟ้าเหรอ
ครับเท้าขวาแตะฟ้าครับ
เบนเบนเบนชนะหรือแพ้สักอย่างนะมันไม่เหนื่อยหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมึงสู้ กูว่ามึงทำได้
พี่เอิร์ธครับ
เดี๋ยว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 
เหนื่อยมากอ่ะ
เบนพี่เชียร์เบนอยู่เออเอาสิเอาสิ
เฮ้
พี่เอิร์ธเท้าขวาแตะสีแดงครับ
เอาเลย
ถ้าขอแต่สีแดงโอ้โหใครจะไม่ทำได้ กูต้องได้
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ มันทำไม่ได้หรอกพวก
พี่เบนซ์ มือซ้ายแตะสีแดงครับพี่เบนซ์
มือซ้ายแต่แดง
มึงทำได้เลย
มันมีที่อยู่ตรงนั้นอะ
พี่เอิร์ธครับ
กูยอมใจมันเลย
อะไร
เท้าซ้ายแตะสีแดงครับ
ตอนนี้แต่อยู่ต้องเปลี่ยนไหม อ๋อ เดี๋ยวก่อน มันขยับไม่ได้แล้วอะเออล้มแม่ค่ะ
พี่เบนซ์ครับ
โห
เท้าขวา
กูเสียใจว่ะ ที่มึงรู้ตัวช้าเกิน
มึง ทำไมอ่ะ
กูเห็นมึงเหนื่อยเกินแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
พักก่อนพัก
คือไม่ได้หมุนเนาะเมื่อกี้
หมุนติ้วเลย
อะไรหมุน
ใจมึงก็สู้อ่ะแบบ
ก็สู้ดิจะได้รางวัลอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ไหมล่ะอ่ะโธ่หมดเวลาแล้วเนี่ยรู้ปะเนี่ย
เย้
โคตรแรง
เอ้ยมาเราสรุปก็คืออ้าวเบนสิครับ
สรุปยังไงอ่ะได้ใครได้ของรางวัลอ่ะอ๋อเบนได้อู้ยินดีด้วยเบน
ยินดีด้วยเหรอ
อ่าของรางวัล